อ้าวมาถึงแล้วครับท่าฝรั่งนี่มาพักงี้ก็ดีนะนะไม่แพงหรอกครับนี่ตอนนี้เงินบาทเราแข็งค่านะมีบ้านพักลอยน้ำมีเรือคายักให้เล่นด้วยนะโหที่นี่ดูพี่น้องดูมันจะเป็นภูเขาหินปูนแบบ นี่ครับมีสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าตัวแมงขยุครับจะลองมากด เอ ที เอ็ม ดูตู้ไหนดีเนาะลาวเวียด ธนาคารลาว ธนาคารลาวนี่มั้ง สามพันบาทได้เงินมาล้านกว่ากีบครับนี่ตอนนี้ค่าเงินดีมากเลยน่าจะมีเงินอีกสักสองหมื่นแลกไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องมาเที่ยวลาวต่ออีกแล้วครับ สบายดี Family ตลอนทัวร์นะครับพี่น้องวันนี้โอ้โห นี่ครับ เรามาอยู่ที่แขวงคำม่วนอีกแล้วนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามคลิปก่อนหน้าวันนี้จะพามาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวของลาวนะครับไม่รู้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะตอนนี้เราอยู่ที่แขวงคำม่วนครับพี่น้องดูบรรยากาศเป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่เนาะเป็นภูเขาหินขนาดใหญ่ครับ น่าจะมีถ้ำมีอะไรเยอะแถวเนี้ยนะครับโรงเรียนจะพาไปเที่ยวท่าฝรั่งนะเขาบอกว่าถ้ามา แขวงคำม่วนก็อีกแลนด์มาร์คหนึ่งอีกที่หนึ่งที่คนนิยมมาเที่ยวกันนะครับก็คือนี่แหละท่าฝรั่งนี่แหละ ก็ไม่แน่ใจเรื่องความเป็นมานะครับฝรั่งอาจจะมาเที่ยวเยอะมันมันเป็น มันเป็นแม่น้ำนะนะครับจะเป็นแบบไหนไม่รู้แต่ว่าให้ชมบรรยากาศของ อุ้ยรถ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  อุ้ย นี่ครับสวยมากเลยเนาะ นะแขวงคำม่วนนี่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมนะครับ นะ เลยน้ำโขงเลยนครพนมก็ข้ามน้ำโขงมาแป๊บเดียวเองนะครับมาประมาณสิบกิโลก็จะมาเจอภูเขา ขนาดใหญ่นี่ครับถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็นชายแดนที่จะไปเวียดนามนะครับ อ่าก็ให้เห็นบรรยากาศ ของการเดินทางเราครับพี่น้องนี่ วันนี้เป็นวันที่สามของการเดินทางมานะครับก็จะกลับวันนี้นะครับ บอดี้พาร์บอดี้พาร์ผมมันเยอะได้ บอดี้พาร์ผมนี่จะอยู่ได้สามวันสองคืนนะครับวันนี้ก็ผ่านมาวันที่สามแล้วครับนี่ โอ้สวยสวยมากเนาะดูภูเขา ดอยใหญ่ๆนี่ครับสวย อยู่ของสปป.ลาวนะครับมันมีถ้ำด้วยนี่ โอ้สวยโอ้มันเป็นหน้าฝนนะพี่น้องถนนถนนก็เป็นดินแดงกันหน่อยไม่รู้รถ จะติดลมหรือเปล่าเด้อ ไม่มีใครมาช่วยนะ นี่ อืบอืบ โอ้ทันน้ำแดงน้ำแดงอย่างนี้เลยเหรอ ครับก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางครับมาเที่ยวคนเดียวเนาะเที่ยวเราเที่ยวสปป.ลาวคนเดียวครับ อืม เอามาถึงแล้วครับท่าฝรั่งอุ้ย รถรถไปทางไหนเนาะก็มีคนมาเล่นกันอยู่ครับเนี่ย โอ้โห รู้สึกมีแรงมากครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้า หลับไปกี่โมงไม่รู้ตอนนี้มาลาวที่เที่ยวทริปนี้ เสียเวลาไปตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงกว่านอนครับนะ มาเที่ยวหน่อยนี่ เขาบอกท่าฝรั่งนะคนคนลาวก็มาเที่ยวหลายๆครับ ขนาดทางมาก็เป็น เป็นถนนลูกรังเนาะไม่รู้ต้องเสียบัตรหรือเปล่า นี่พี่น้องบรรยากาศน้ำสวยจริงครับ นึกว่าน้ำจะไม่นึกว่าน้ำจะไม่ใส นี่เขาเรียกว่าท่าฝรั่งเนาะ ไม่รู้ว่าความเป็นมาเดี๋ยวดูแผนที่หน่อย แผนที่แหล่งท่องเที่ยวท่าฝรั่ง อ่า ห้องน้ำ บริเวณตูบนั่ง ตูบนั่งอย่างนะวะ บริเวณตูบนั่ง อ่านี่อ่านไม่ออกอ่ะบริเวณตูบนั่ง นั่งเล่นมั้งอ่าเวลาบริเวณตูบนั่งเล่น ท่านอยู่ที่นี่ ห้องน้ำ ร้านอาหาร ที่พักบังกะโลทั่วไป บ่อนจอดรถใหญ่ ที่พักบังกะโลลอยน้ำโอ้มีฮอตที่พักบังกะโลลอยน้ำนะ โอ้ยมาลาวไม่กี่วันอ่านภาษาลาวได้เลยเด้พี่น้อง นี่โอ้ สวยเนาะ สาวๆก็มานั่งกินกันเนี่ย โอ้สาวลาวเขาก็มานั่งกินกัน โอ้เขาท่าเลยครับน้ำใสมากขนาดฤดูฝนนะครับเนี่ยเห็นไหมก็ยังใสใสเป็นบรรยากาศดี มีปลาด้วยนะพี่น้อง ถ้ามากับเพื่อนฝูงมาหลายๆคนนี่มานั่งกินนี่ก็ดีครับข้างหลังก็เป็นภูเขาเห็นปูนภูเขาขนาดใหญ่ สูงมากอืม น้ำใสใสเดี๋ยวพาไปเดินหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้อน้ำอัดลมกินก่อนวันนี้ไม่ไหวปวดหัว ผูกเซียวแขนนี่ ผูกได้เพื่อนอยู่ที่เราสองคนครับเพื่อนฮักเพื่อนแพงกันแล้วทีนี้มัดมือไม่ให้ผมเมื่อคืนนี่ <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะ อืม อืม เจ้าหน้าที่ศุลกากรนั่นเนี่ย <laughs> เป็นเสี่ยวโรงเรียนมัดมือผูกแขนโรงเรียนเมื่อวานนี้ โอ้ปลาตะเพียนครับ ดูจากกล้องมันไม่เห็นนะ ตัวใหญ่เลยครับ ผู้สาวกำลังมาพี่น้อง ฝั่งนู้นก็มีเลี้ยงวัวด้วยน้ำใสๆเนาะ อืม นี่ถ้า รู้ถ้าอย่างเงี้ยมุมมาที่มาพักอย่างงี้ก็ดีนะนะไม่แพงหรอกครับทีนี้ตอนนี้เงินบาทเราแข็งค่านะมีบ้านพักลอยน้ำมีเรือคายักให้เล่นด้วยนะ เออคืนเท่าไหร่เนาะ จะได้เนาะถ้ารู้อย่างงี้ผมมาพักที่นี่ดีกว่าเนี่ย มาทำอาหารตรงนั้นแล้วก็กินข้าวตรงนั้นเลย ครับ อืม เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนโรงแรมนะพี่น้อง สลบตีสามกว่าครับนอนในรถเลย ตื่นมาหกโมง ยิ่งแห้งยิ่งตื่นไวไม่รู้เป็นภาษาอะไรน้ำใสมาก ไปเดี๋ยวไปเดินไปหาอะไรกินก่อน มาเดิน เขาเรียกอะไร ซื้ออะไรเย็นๆกินก่อน ส้มตำก็เพิ่งกินก่อนหน้าเนาะ ขนาดวันนี้ไม่ใช่ตรงกับวันหยุดนะครับลูกค้าก็เยอะๆผมจะบอกให้ เบียร์ที่นี่ เฮเนเฮเนเบียร์เฮเนเนี่ยที่นี่ สบายดี สบายดีเบิ่งเบิ่งอาหารนะ ตำบักหุ่งเนาะเรือนเรือนพักนั่นคืนเท่าไหร่ครับ
เรือนพักตัวเทิงหรือตัวลุ่ม
ตัวตัวลุม
ตัวลุ่มหั้นสามแสนแปด
สามแสนแปด
โดย
คืนหนึ่งจ้าเข้าใจ
โดย
ก็ไม่แพงสามแสนแสนหนึ่งก็สองร้อยยี่สิบครับนะ เจ็ดเจ็ดแปดร้อยนะ คือตอนนี้แสนหนึ่งสองร้อยยี่สิบสอง ครับผมแลกมาเมื่อวานนี้หนึ่งหนึ่งบาทแลกได้สี่ร้อยห้าสิบกีบก็เอาสามแสนแปดเนี่ยไปหารกับสี่ร้อยห้าสิบดูครับ ก็ไปแปลงอ่ะสามแสนก็หกร้อยกว่าบาท ไม่ถึงไม่ถึงสี่อ่ะสี่สี่ถ้าสี่ก็ถ้าสี่ก็แปดร้อยเป็นถึงแปดร้อยครับ สบายดีโอ้ มีปลาทอดปลาเผา ครับก็เป็นบรรยากาศปิ้งไก่เป็นตาแซ่บบ่ครับปิ้งไก่พี่น้อง ตำมะฮุง สบายดีตอนที่นี่ตำมะฮุงใช้พริกแห้งเนาะ อ๋อพริกพริกพริกแห้งเอาไปคั่วครับนี่ น่าน่าจะหอมดีเนาะ สูตรนี้อยากลองวันหลังลองลองลองไปทำดูว่าจะลองชิมดูก็ได้นะครับ มีน้ำขายป่ะ สบายมีน้ำเย็นขายป่ะครับน้ำ
โดย
น้ำเย็นป่ะน้ำอารมณ์อะไรก็ได้ เซเว่นเซเว่นอัพก็ได้ไหมเห็นมีเซเว่นอัพใช่ไหม
บ่มี
มีน้ำอะไร
เป๊ปซี่
สไป สไปมีบ่
บ่มี
เอาเป๊ปซี่ก็ได้ไหมเท่าไหร่
สาคุดเอ้ย
เว้ยเงินผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมเหลือเงินอยู่แค่นี้มันจะพอซื้อไหมเนี่ยมันเป็นเงินไทยครับ เดี๋ยวก่อน นี่เท่าไหร่นี่ห้าพันมันมีแล้ว ป้าพี่น้องเงินสี่ห้าล้านเมื่อคืนแรกไปอีกพันหมด หมดแล้ว
เป๊ปซี่ เอาเอาเอาตุกนึงมา
ตุกนะตุกเท่าไหร่เป็นเงินบาทได้บ่
ไปจ่ายเงินอยู่เคาน์เตอร์สุดท้าย
อ๋อจ่ายไม่นั่นนะ
จ่ายฮะ
จะเป็นเงินไทยได้บ่ล่ะ
ได้
อ๋อเอาตุกน้อยมีเอิด
น้อยวะ
อ่าน้อย เออนะ
จ่ายเงิน
จะ จะเป็นเงินไทยได้อยู่บ่เนาะ
โดย
เมื่อคืนเงินหมดเกลี้ยง แจกที่กระจายเป็นบัตรละร้อยแจกคนที่คนละร้อยเมื่อคืนนี้ลุงเด่น เกลี้ยงเลยเงิน จ่ายให้ไหน
เบานะ แม่สิบ่ใส่
เท่าไหร่เนาะ
แปดพัน
แปดแปดสิบพันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
แปดพันกีบ
แปดพันกีบเป็นเงินไทยได้ป่ะครับนี่ นี่นะแปดพันกีบหมื่นกีบก็สี่สามสิบบาทได้ไหมได้อยู่พี่น้อง เมื่อกี้นี่ เหลือเขาทอนมาให้เมื่อกี้ให้เป็นให้ไปนี่กับนี่ อันหมดเลยตังโรงเรียนเมื่อวาน โอ้คนมาหมื่นหนึ่งนะหมดหมดไปแล้วครับหมดไปเจ็ดพันอ่ะมาสองวันหมดไปเจ็ดพันครับ วันซื้อเบียร์ไปห้าลังอ่ะลังลังละสองร้อยแปดสิบเองเบียร์ชาเบียร์เบียร์เราที่นี่ครับนะบรรยากาศดีได้กินน้ำอารมณ์นะพี่น้องเอ๋ย อ๋อชื่นใจ สุดยอด ถ้าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไม่ผูกเสี่ยวไม่เจอเสี่ยวนี่ <laughs> มันคงไม่หนักขนาดนี้กิน ปลาตรง รู้สึกเราดีใจด้วยเนาะดีใจแล้วก็ ที่ได้ไปซื้อปลาก่อนไปซื้อปลาแล้ว ก็ ถามแม่ค้า มีของไทยไหมให้กินกินไหมเขาก็กินกันนะครับอยู่ในรถผมอ่ะยี่สิบสี่กระป๋องอ่ะหมดไปซื้อมาอีกลังหนึ่งหมดเอาไปซื้อมาอีกลังหนึ่งหมดซื้อมาอีกลังหนึ่ง หมด แล้วก็ พอตอนเย็นมา เอ่อเขามี เขาก็มาซื้อปลาแหละเขาคนในท้องที่เขามาซื้อปลาเขาเป็นเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรก็มาซื้อปลา อ่ากินกันไปคุยแล้วถูกคอกับลุงเด่นกินกันไปผมก็เอาเบียร์ไทยไหมให้เขากินกินไปถูกคอเขาบอกชวนไปกิน ปิ้งแลน ไม่ใช่ปิ้งแลนไม่ใช่ปิ้งแลน ก้อยกระปอมเออก้อยก้อยกระปอม ที่ที่บ้านเราก็ซื้อปลาไปเราก็ซื้อปลาเพี้ยไปอีกตัวหนึ่งเขาก็ซื้อปลาปลาเพี้ยไปอีกตัวหนึ่งเอาไปก้อยให้กินโอ้แซ่บ กินกันไปนับถามมาไปถามมาถามอายุ เออ รุ่นเดียวกันมาที่นี่ รุ่นเดียวกันก็ได้ผูกแขนให้นี่ผูกแขนใส่เงินให้เมื่อคืนนี้ ผูกแขนให้สองคนด้วยนะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็เป็นคนประมงหาปลานั่นแหละเมื่อก่อนเขาเป็นตำรวจมาก่อน ก็คุยกันก็บอกมีปัญหาอะไรก็โทรหาได้เด้อ ก็ พอกินข้าวเสร็จสี่ทุ่ม ห้าทุ่มนี่มั้ง เที่ยงคืนอ่ะ ไปนั่งริมโขงกันต่อ ไปเที่ยวผับไปเที่ยวเทกลาวอีกลองไปเที่ยวอะไรนะสมายหรืออะไร ไวหวานไวหวาน ไวหวานเมืองท่าแขก ก็ เขาปิดตีสองอ่ะ ออกจากตีสองไปกินข้าวต้ม ไปกินข้าวต้มต่อ แล้วก็กินข้าวต้มเสร็จผมก็ไปส่งผมที่รถแล้วผมก็หลับนอกไปเลยสลบไปเลยตื่นมา โอ้ อืดผอมวันนี้ครึ่งวันไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ไม่ได้คลิปอะไรเลย แต่ก็ดีใจได้ได้เพื่อนนะได้ เพื่อนฮักเพื่อนแพงเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเชียงรายก็ ถ้าเขาไปเที่ยวไทยแล้วก็จะดูแลเขาแหละ ออกชื่อยากไปหน่อย ไอ้ บักเตือ บัก บักเตือยบักเตือยออกสเนี่ยกับไอ้อึงเออ มูเซียวเตยอืม ไม่ใช่เซียวเตยนะเซียวเตย ก็ ดี เดี๋ยว เอ่อวันนี้มาเที่ยวท่าท่าฝรั่งละนะครับเดี๋ยวก็จะ รู้สึกดีดีขึ้นนะรู้สึกมีแรงขึ้นนะเดี๋ยวก็จะไป เอ่อเข้าในเมืองต่อไปซื้อปลาเพี้ยจะพาไปดูแหล่งที่คนลาวเขาหาปลากันนะครับไปทางสีโคตะบองถ้าเพื่อนเพื่อนๆได้ดูก็จะเห็นคลิปในช่อง YouTube ช่องลุงเด่นด้วยนะแต่ว่าวันนี้ไปอีกวันหนึ่งปลามันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับเขาก็จะขังใส่กระชังกระชังไว้เยอะเลย เราก็จะไป เอ่อซื้อปลาแล้วก็ ตอนเย็นๆก็จะไปเดินตลาดเย็นบ้านนาเดืออีกคลิปหนึ่งนะในช่องครัวลุงเด่น Family ตลอนทัวร์นี่นะครับนะเพราะว่าช่องหลักก็ถ่ายแต่ว่า ถ่ายมันมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละวันไปของที่เอามาขายมันไม่เหมือนกันครับมันน่าเดินตลาดนี้ก็ ยิ่งตอนเช้านะถ้าใครได้ดูตลาด ตลาดหลักสามที่ผมไปถ่ายมาโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ปลาเลยครับไม่รู้มาจากไหนหลายหลายนะเดี๋ยว ก็ ตอนเย็นไปเดินตลาด อาจจะได้อะไรกลับบ้านอีกนิดหน่อยแล้วก็ สักหกโมงเนี่ยผมก็จะเดินทางไปข้าม สะพานมิตรภาพแห่งที่สาม นะครับที่จังหวัดนครพนมแล้วก็กลับเข้าสู่มาตุภูมิกลับสู่ประเทศไทย แล้วก็ เราก็คงไม่คงไม่เดินทางต่อคงจะนอนนครพนมอีกคืนนึงครับเพราะรู้สึกว่าวันนี้เพลีย แล้วก็ตอนเช้า เราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปไหนจะไป เดี๋ยวลองคำนวณเวลาดูก่อน ถ้าจะครบเดือนแล้วอ่ะมาเนี่ยครับ ดูคำนวณเวลาดูก่อนถ้ามันเวลาพอก็จะอาจจะเอารถยนต์ไปข้ามที่นครหลวงเวียงจันทร์ไปหาโตโต้โตโต้ก็จะพาเที่ยวอีกอ่า แต่ผม ถ้าไปแบบ border pass เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ สามวันสองคืนก็ไปเที่ยวลงนครหลวงเวียงจันทร์อีกสักสามวันสองคืนนะครับแล้วก็ เอ่อ ไปในต่อแล้วเราก็จะทยอยกลับขึ้นทางเหนือไปนะครับ แล้วผมก็จะพาแม่ไปหาหมอ ต้นเดือนสองวันแล้วก็เราก็ ว่างกันแล้วแล้วก็เดินทางกันต่อยาวๆเลยครับทีนี้ มีเวลาอีกเดือนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวก็ติดตามการเดินทางของผมไปเรื่อยๆครับ ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะเดินทางกันต่อเลยรู้สึกมีแรงขึ้นมาเยอะนะครับ อี พี คลิปนี้ คลิปก่อนหน้านี้พูดแค่จะพูดไม่มีเสียงพูดเลยอ่ะ โอ้ ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อย ก็เป็นบรรยากาศดีนะครับแล้วมาเที่ยวแขวงคำม่วนก็ลองมาเที่ยวดูถ้ามาเพื่อนๆฝูงหลายคนก็มานั่งเงี้ยโอเคมากเลยมันเป็นน้ำใสดีแล้วก็เย็นเย็นครับที่นี่ โอ้ ดู ที่ที่เมือง ท่าแขกเนี่ยนะครับพอที่นี่ดูพี่น้องดูมันจะเป็นภูเขาหินปูนแบบ นี่ครับมีสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าตัวแมงขยุครับหน้าตาคล้ายๆกับ เอ่อกระรอกแต่มือมันแบนอะไรอย่างเงี้ยตัวสีดำนะครับเขาบอกเป็นสัตว์โลกที่อเมริกาบอกว่าสูญพันธุ์จากโลกไปแล้วประมาณหลายล้านปีไม่มีแล้วในโลกเนี้ยแต่ว่าเขามาเจออยู่ที่แขวงคำม่วนเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตาม ซอกหินพวกนี้ครับนี่ นะ มันจะอยู่มันจะอยู่ตามตามอยู่ในรูหินอย่างนี้ครับ นะตอนนี้เขาคนลาวเขาก็ทางการเขาก็ ให้มันเป็นสัตว์ป่าสงวนนะเนาะห้ามซื้อขายกันนะเมื่อสองสามปีแต่เมื่อสองสามปีก่อนผมมาผมก็ยังเจอในตลาดนะมันจะอยู่นี่มีเขาบอกว่าถ้าเวลาเจอมันนะมันจะ มันจะเหมือนหนูมันจะนิ่งมาก มันจะไม่จับง่ายอ่ะพูดถึงนะครับแต่ว่าคนที่จะขึ้นไปเอามันได้มันก็ต้องเก่งกันไหมมันอยู่ตามอยู่ตามบนหินนะครับ ดูน้องดอยใหญ่ๆดู อ้อมไปหมดเลยนะครับนู่นก็มีใช่นะดู โอ้ยสวยเนาะ ครับมันก็จะอยู่ตามหน้าผาพวกนี้นะครับโอ้ดอยนั้นก็ใหญ่ๆสวยๆดอยข้างหลังนี่ก็ใหญ่ ดู ครับก็จะเป็นภูเขาหินอย่างเงี้ยล้อมไปหมดเลยก็ น่าน่าเที่ยวครับตอนขับรถมาเนี่ยสวยมากนะเนี่ยดูนะครับมันสวย สวยไหมใครยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับนี่ เห็นไหมอ่าสวยมากเลยครับ ก็ อ๋อมีแรงแล้วน้องเด่นเฮ้ยรอดละรอดละรอดละ อยู่ดีมีแฮงแล้วพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง ก็ ขับรถเที่ยวกันต่อ ไปเที่ยวแถวในเมืองต่อก็ได้ครับบรรยากาศดีอยู่ ก็ เมืองก็ดูจะจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ ไปดูเขาขายหมูตอนเช้านะไปดูคลิปลุงเด่นเนาะโอ้โหหมูแบบ กองละเนินเทินทึกครับมีเป็น ยี่สิบล้านสามสิบล้านอยู่ตีดกันไปหมดเลยแล้วที่ที่ถ้าเพื่อนๆไม่ดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นว่าหมูที่นี่กิโลละห้าหมื่นห้าพันกีบครับเป็นเป็นเงินไทยก็กิโลละประมาณสองร้อยร้อยยี่สิบบาทนี่ครับหมูที่นี่สดมาก หมูใหม่ๆคืออ่า โอ้ยลุงเด่น เนี่ยเวลาออกจากซอยมาผมจะจำไม่ได้ผมจะขี่เลนไหนนะ ขี่เลนเนี้ยเนาะ เดี๋ยวพอข้ามสะพานมิตรภาพข้ามขัวไปถึงประเทศไทยงงอีกทีนี้พี่น้อง <laughs> สับสนเลนว่าจะขี่เลนไหนเนี่ยก็จะเห็นความสวยงามอย่างนี้ อืม ก็เป็นภูเขาใหญ่ๆอ่า ขี่ไปขี่มาก็ลืมว่าจะขี่เลนไหน โอ้ยสดชื่นมากครับพี่น้องอากาศตอนนี้ผมรู้สึกดีมากละ ได้นอนเมื่อกี้หลับไป คือขับมาเกือบไม่ถึงอ่ะขับขับมาก็สลบไปเลยอ่ะ ตอนนี้ดีละ ดูบรรยากาศอย่างนี้ครับเหมือนเหมือนภาพวาดไหมเนาะ ถ้าใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายนี่จะเห็นเป็นภาพแบบ ชัดแล้วก็แบบเหมือนเหมือนในนิยายครับอ่าสวยมาก มาที่ ที่นี่ครับนี่ดู สวยมากเลยแต่ก็แปลกนะครับธรรมชาติที่นี่พอออกจากจุดนี้ไปนิดเดียวมันก็จะเป็นที่โล่งนะครับเหมือนกับ เหมือนกับเป็นทะเลมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็พอออกจากนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นที่ลุ่มก็เหมือนก็เหมือนกับจังหวัดนครพนมไปเลยครับ มันจะมีเฉพาะ ที่ที่ความม่วนตรงนี้นะครับไปแขวงอื่นก็ไม่ค่อยจะมีแบบนี้นะพอแล้วก็พอออกจาก โซนนี้แหละโซนของที่ท่าฝรั่งออกไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับเหมือนนครพนมไปแต่ภูเขาพวกนี้มันจะมากองอยู่เฉพาะเฉพาะโซนนี้เท่านั้นนะครับ เราเดี๋ยวถ้าถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็จะไปทางเวียดนามนะครับไปทางนู้นนะไปเวียดนามกันต่อใครจะไปเวียดนามก็มีด่านด่านข้ามตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็สวยแบบธรรมชาติแบบนี้เมื่อกี้นึกว่าน้ำจะแดงๆอย่างนี้นะตอนนี้น้ำเนี่ย นึกว่าน้ำจะแดงอย่างนี้ ที่ไหนได้น้ำใสๆ น่าเที่ยวมากครับท่าฝรั่ง ข้างหน้าเหมือนมีพายุใหญ่ไหมครับพี่น้องดูนี่ครับถ้าเลยจุดนี้ไปก็จะไม่มีภูเขาแล้วก็จะเป็นทางแบบเรียบๆไปนะครับ ก็ ตอนมาวันแรกวันนั้นฝนตกหนักมากก็นึกว่าจะไม่ได้เที่ยวครับพอมาถึงนี่ที่จริงๆก็ ด้วยความโชคดีของเราครับก็ฝนไม่ตกอากาศ ไม่ร้อนอากาศดีสบายๆครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะขับรถเข้าในตัวเมืองจุดนี้ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณสิบสองกิโลนะครับตอนนี้ขับรถชิวๆแบบสบายๆโอ้ข้างๆนี่มีแม่น้ำครับเขียวเลย อ่า เนี่ยภูเขาหินปูนอยู่ข้างหลังนะครับมันเป็นพายุอะไรไม่รู้น่ากลัวมากครับพี่น้อง โอ้ พายุใหญ่มากนะเนี่ย ครับแล้วก็ร้อนแล้วก็อากาศแบบ ร้อนๆ เนี่ยมันเป็นมันเป็นภูเขาหินปูนยังไงครับดู อืมนั่น ภูเขาหินปูนครับ ยินดีต้อนรับท่านสู่ถ้ำพระหลวง บาฝา ถ้าอ่านถ้าอ่านถูกนะ ไปท่าแขกสี่กิโลนะครับบริคำไซหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลสวรรณเขตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลครับ เดี๋ยว ตอนนี้ค่าเงินไทยแข็งมากเลยพี่น้องบาทแรกได้สี่ร้อยห้าสิบกีบอะเดี๋ยวผมอาจจะลองเอา เอ ที เอ็ม ไทยเนี่ยลองไปกดดูเงินดูว่ามันจะกดได้ไหมถ้ากดได้ผมจะ เอาเอา เอ ที เอ็ม ไทยไปกดมันเป็นบัตรวีซ่าแล้วเนาะน่าจะได้นะครับกดแล้วแล้วก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองจะไปกด เอ ที เอ็ม กันดู มากด เอ ที เอ็ม ที่ลาวครับว่าจะกดได้หรือเปล่าถ้าได้กดไว้สัก เพราะผมต้องมาลาวบ่อยอยู่แล้วผมจะกดผมจะแลกไปสักหมื่นสองหมื่นเนี่ยตอนนี้อัตราค่าแลกเปลี่ยนมันดีครับ เดี๋ยวลองไปหาตู้ เอ ที เอ็ม แล้วลองไปกด เอ ที เอ็ม กันดูครับว่าจะกดได้หรือเปล่า อ่าตอนนี้เหลืออยู่ สามพัน บาทครับเงินไทย ก็ พันหนึ่งแลกได้สี่แสนสี่แสนห้านะครับอ่า ถ้าสมมุติว่า สามพันนี่ก็ล้านกว่าแล้วนะเออ เดี๋ยวแต่ว่าต้องไปหา หาตู้ เอ ที เอ็ม ดูก่อนนะครับอยู่เข้ามาเข้าสู่เมืองเขตเมืองท่าแขกแล้วครับ ตำรวจลาวก็ตั้งด่านนี้ดีเลยพี่น้องอยู่ทางที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย จะต้องใช้สัญชาตญาณเอาผมขับประกบติดหลังรถสิบล้อแล้วให้รถสิบล้ออีกสองคันอยู่ด้านหลังผมแล้วผมก็ขี่ตามตูดรถสิบล้อ ถ้ามันถ้าตำรวจลาวเรียกผมปุ๊บรถสิบล้ออีกสองคันนั้นก็ต้องต้องจอดนะ แต่บังเอิญว่าเขาตำรวจจับจับรถคนลาวอยู่ ไอเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่มีความผิดอะไรแล้วเราก็มีเอกสารอะไรครบแต่ว่า เจอตำรวจลาวก็เลย ก็เลย ก็เลยกลัวสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วไม่อยากจะให้โดนจับที่ลาว เออเขาก็อาจจะปรับนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากโดนความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับที่นี่ห้ามขับไวเกินกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อต่อต่อชั่วโมงนะครับ เป็นบางจุดนั่นแหละ อย่างผมไปลาผมไปปากเซโดนโดนจับมานั้นก็ปรับไปสองร้อย นะเดี๋ยวไปหาตู้ เอ ที เอ็ม กันครับ เมืองท่าแขกเหมือนจะฝนจะตกครับเดี๋ยวไปหาแลกเงินที่ไหนเนาะ เดี๋ยวไปกด เอ ที เอ็ม มี เอ ที เอ็ม อยู่นู่นตรงข้ามผมวันนี้เป็นค่ายทหารนะถ่ายไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปผมไปกดเอ
เรามากดเอ ทีเอ็มดูนะครับ
ที เอ็มดู ตู้ไหนดีเนาะลาวเวียด ธนาคารลาว ธนาคารลาวนี่มั้ง ธนาคารไหนดี ที่มันเป็นมีแบบวีซ่านี่มั้งเนี่ยลองกดดูกดไหมครับ กดก่อนเลย จะลองกด เอ ที เอ็ม ลาวดูว่าเงินบัตร เอ ที เอ็ม ไทยจะกดได้ไหมครับก็ได้ ภาษาลาวภาษาอังกฤษ จะใส่อะไรภาษาอังกฤษ Enter เงินสด balance เช็ค balance ดูกันดิ เออภาษาอังกฤษก็เป็นหรือเปล่าเนี่ย Checking Would you like for its translation ไม่ใช่วะ Please take your card ไม่น่าจะได้อะไม่ได้ไม่ได้พี่น้อง ไม่ได้อะเนาะไม่กล้าทำบ่อยเดี๋ยวมันจะยึดบัตรผมอ่ะ ไม่น่าจะได้ เดี๋ยวเราเอาไปลองตู้นั้นไม่ไม่อยากกดบ่อยผมกลัวโดนโดนยึด ผมไม่กล้ากดสรุปว่า ไม่ได้สรุปก็คือไม่ได้ดีกว่าเพราะว่ากดแล้วกลัว กลัวโดนบัตรโดนยึด เหลือสามพันบาทก็น่าจะพออยู่ครับงั้นเดี๋ยวไปซื้อปลาสัก ก็ได้อยู่แหละอ่ะนะมาแล้วครับพี่น้องเป็นกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้แต่ว่าเอาเงินไปแลกได้แล้วครับเมื่อกี้ สามพันบาทได้เงินมาล้านกว่ากีบครับนี่ตอนนี้ค่าเงินดีมากเลยน่าจะมีเงินอีกสักสองหมื่นแลกไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องมาเที่ยวลาวต่ออีกแล้วครับ นี่แบงค์ แบงค์ห้าหมื่นกีบ สองสองใบนี่ก็แสนหนึ่งแสนกีบครับนี่แสนกีบ ก็ได้ล้านกว่ากีบผมก็ซื้อของไปเมื่อกี้อีกประมาณห้าร้อยบาทนะซื้อของซื้อเครื่องดื่มแช่เย็นไว้แล้วครับตอนนี้ ยังไม่หลาบครับยังไม่หลาบ เบียร์อันนี้ไม่ใช่เบียร์นั่นแหละแช่ไว้นะครับแช่ตู้เย็นละ กระป๋องละ เท่าไหร่เนี่ยกระป๋องละสิบแปดบาทเอง เฮเนเฮเนเฮเนกิน เออครับก็ซื้อมาอีก ลังละสี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบสามบาทที่นี่ครับ ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ค่าบาทเงินบาทไทยมันแข็งเนาะ ก็เขาก็ เราไปซื้อของแล้วก็คือที่ลาวนี่แลกง่ายครับคือร้านขายของไปซื้อเบียร์เขาเนี่ยไปซื้อน้ำอะไรก็ได้นะแล้วขอแลกเงินเขาก็แลกกันเลยเขาก็ให้ rate เดียวกับธนาคารเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ ก็เอาสามพันไปคูณกับสี่ร้อยห้าสิบเลยก็เป็นเงินอยู่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นกว่าบาทนะครับได้ได้มาล้านสามแสนกว่าบาทแต่กว่ากีบก็หลายอยู่ได้ล่ะเดี๋ยวผมก็จะ ตอนนี้ประมาณสักสามโมงครับเดี๋ยวจะไปซื้อปลา ที่น้ำโขงนะแล้วก็จะเอาใส่ตู้แล้วก็จะ ทยอยเดินทางนะครับแล้วก็ตอนเย็นไปแวะเดินตลาดนาโบอีกรอบนึงติดใจก็เผื่อมีปงมีปลาอะไรถูกใจก็อาจจะ ซื้ออีก จะเอากลับบ้าน นะโตโต้ก็โทรหาเมื่อกี้โตโต้ก็โทรหาโรงเรียนชิมายามมอสิพาไปเที่ยววังเวียงเนี่ย เออยามกับยามโตโต้ กินทอดคือกันเมื่อคืนนี่ก็ผูกเสียวผูกแขน นี่ได้ล้านกว่ากีบอ่ะกีบไปแวะซื้อไข่แซ่บด้วยไข่ไข่เวียดนามไข่ลูกไข่ลูกเวียดนามลูกละสามพันกีบ ครับเป็นเงินไทยก็ หกบาทประมาณหกบาทครับเนี่ย คนลาวนี่เขาก็จะกินกับน้ำจิ้มอย่างนี้ พริกขั่วดำๆแล้วก็มีน้ำตาลมีผงชูรส ใส่เข้าไป มันหวานเลยครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มไข่ลูกเขาเนี่ยกลิ่นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำจิ้มมะม่วง ไข่ลูกว่าจะซื้อไปสักเดี๋ยวไปเจอตลาดเจอลูกเจอตลาดแบบเยอะๆผมจะซื้อเอาไปถ่ายคลิป ที่บ้านมันเป็น ไข่ไข่เวียดนามนะครับเนี่ยไข่เป็ดเวียดนามครับ หวานมากนะ อืม กินแทนข้าวเที่ยงครับ ตอนเย็นนี้กลับไทยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวดูปลาเพี้ยตัวใหญ่ๆก่อน แบบเป็นๆสดๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปถ่ายดูไปดู ไปดูปลาน้ำโขงแล้วก็ซื้อกลับบ้านวันนี้วันซื้อกินแล้วซื้อปลาคังปลาแค่ อืม อืมครับ ใส่น้ำจิ้มเขาไปหน่อย ไม่รู้จะกินอะไรครับหิวแล้ว อืม ครับ กระดาษที่ชู่เปียกมาแล้ว อืมครับไปหน่อย ไข่เวียดนามถ้าไปทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบคนไทยนะจิ้มนะ น้ำจิ้มเข้มข้นนะใส่มะนาวหอมๆ ตำรากผักชีกระเทียมกระเทียมใส่พริกขี้หนูสวน จิ้มอย่างเงี้ยเด็ดเลยอ่ะ อันนี้เขากินกับพริกป่น เหมือนน้ำพริกป่นจิ้มมะม่วงเลย มีกลิ่นรสดีหน่อย อ๋อสุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยว จะพาไปดู เขาขายปลาน้ำโขงคลิปหน้าตามดูนะครับ Family ตลอนทัวร์จะพาไปดูปลาริมน้ำโขงอ่าแล้วเราก็จะซื้อปลาตัวใหญ่ๆเลย ใส่ตู้เย็นเราแล้วก็กลับบ้านนะยังไงเดี๋ยวตามดูนะครับก็ไปแล้วนะครับสำหรับเป็นเบื้องหลังของ อี พี นี้ คลิปเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูคลิปประมาณคนอื่นคงจะพูดแบบไม่ออกอ่ะหน้าตาไม่สดชื่นเลยทั้งวันวันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลยสามโมงละ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวกลับไปไทยทำพาสปอร์ตกลับมาอยู่เดือนหนึ่งเลยนะครับไปนะครับแต่มามาซีซั่นนี้ มาสองวันหมดไปหมื่นหนึ่งอ่ะ แลกเงินมาหมื่นหนึ่งเหลือตอนนี้เหลืออยู่สามพันเหลือสองพันกว่าเดี๋ยวไปซื้อปลาซื้ออะไรก็คงไม่เหลือ นะ <laughs> ถ้าถ้าคิดว่ามาถ่าย YouTube แล้วอันนี้นะคงไม่คุ้มแต่ว่านี่ถือว่ามาเที่ยวครับก็หมื่นหนึ่งอ่ะเฉพาะมาลาวเนี่ยมาสองวัน สามวันหมดไปหมื่นหนึ่งพอดี ไปแล้วนะครับพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family ตลอนทัวร์นะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดีสบายดีเด้อ ไปไปดูปลากันดีกว่า ไปดูปลาดีกว่าซื้อปลากลับบ้านดีกว่า เอาเอาเอาไม่เห็นรถ ไปแล้วพี่น้อง